ค่ะบอกว่า ยี่สิบ สัปดาห์แล้วรู้สึกว่าน้องตอดต่ำกว่าสะดือนะคะ ถามว่าเป็นอาการปกติไหมนะคะ อันนี้เดี๋ยวต้องขออนุญาตนะคะ ขอภาพนะคะ ขอภาพขนาดของมดลูกให้ดูนิดนึงนะคะ ซึ่งตรงนี้จะช่วยอธิบายนะคะ ในเรื่องของตำแหน่งการดิ้นของเด็กได้ด้วย เผื่อคุณแม่ท่านไหนกำลังมีข้อสงสัยนะคะ ที่เป็นคำถามใกล้เคียงกันนะคะ เดี๋ยวอยากจะให้ดูภาพนี้ประกอบนิดนึงก็แล้วกันเนาะ ก็สำหรับภาพประกอบนะคะ ก็คือภาพเดิมก็คือขนาดของมดลูกในแต่ละอายุครรภ์นะคะ ที่อายุครรภ์ ยี่สิบ สัปดาห์นะคะ เราจะเห็นว่าตำแหน่งของมดลูกเนี่ยจะอยู่ที่ตำแหน่งสะดือเห็นไหมคะ ตำแหน่งของมดลูกคือส่วนยอดมดลูกค่ะ จะอยู่ที่สะดือ เพราะฉะนั้นเด็กอยู่ในมดลูก เด็กก็ต้องอยู่ต่ำกว่าสะดือ ถูกไหมคะ ให้นึกภาพตามนะคะมดลูกของเราเริ่มต้นที่หัวหน่าว สูงสุดอยู่แค่สะดือ เด็กอยู่ในมดลูก การดิ้นของเขาก็ต้องอยู่ต่ำกว่าสะดือ เป็นเรื่องปกตินะคะ ถ้าเด็กดิ้นเหนือสะดือ แปลว่าเด็กอยู่นอกมดลูกถูกไหมคะ อันนี้คือพูดให้ขำนะ คือแต่ว่ามันเป็นไปไม่ได้นะคะ ยังไงเด็กต้องอยู่ในมดลูก ทีนี้ค่ะ เราลองมาดูภาพในระดับอายุครรภ์ถัดไปก็แล้วกันนะคะถ้าอายุครรภ์ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ สัปดาห์หรือ หก เดือน เราจะเห็นว่ายอดมดลูกจะอยู่สูงกว่าสะดือนิดหน่อยนะคะ เพราะฉะนั้นถามว่าตำแหน่งการดิ้นของเด็กในอายุครรภ์ประมาณสัก ยี่สิบสี่ สัปดาห์หรือ หก เดือนเนี่ย ก็จะอยู่ที่ตำแหน่งประมาณสะดือหรือต่ำกว่า เช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่ายอดมดลูกเพิ่งเลยสะดือมานิดเดียวเอง ทีนี้ค่ะถามว่าแล้วเราจะเริ่มรู้สึกเด็กดิ้นบริเวณเหนือสะดือเมื่อไหร่ ก็เมื่อมดลูกของเราอยู่สูงกว่าสะดือมากๆนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณสัก สามสิบสอง สัปดาห์ ก็คือ ยี่สิบแปด สัปดาห์ขึ้นไปอะค่ะ เราอาจจะเริ่มรู้สึกว่ามีการดิ้นของเด็กในตำแหน่งเหนือสะดือหรือใต้ชายโครงได้นะคะ ซึ่งตรงนี้ก็ขึ้นกับท่าของเด็กด้วย ถ้าหากส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่แล้วกันเนาะ ส่วนใหญ่เด็กจะเอาหัว ไว้ข้างล่าง แล้วก็เอาก้นไว้ข้างบน เพราะฉะนั้นบริเวณที่เป็น เท้าก้นกบเนี่ยที่มีการเคลื่อนไหวจะเป็นตำแหน่งที่คุณแม่รู้สึกว่าลูกดิ้นนะคะ ตำแหน่งของการดิ้นของเด็กก็จะเริ่มมีที่บริเวณ ใต้ลิ้นปี่หรือชายโครงหรือบริเวณท้องที่อยู่เหนือสะดือได้ขึ้นกับท่าของเด็กว่าจะเป็นเรียกว่า ท่าไหน อันนี้ให้ดูเป็นโมเดลนะคะ ก็คือถ้าเท้า มือ อยู่ท่านี้น้องดิ้นตรงนี้ถูกไหมคะแต่ถ้าน้องนอนท่านี้น้องดิ้นแบบนี้ ถ้าน้องนอนท่านี้น้องก็ดิ้นมาทางนี้ อ่า ก็คือขึ้นกับท่าเด็กอะค่ะ เด็กเขาอยู่ได้แบบทุกท่าเลย หรืออาจจะนอนคว่ำ ถ้าเด็กนอนคว่ำเนี่ย คุณแม่จะไม่ค่อยรู้สึกเด็กดิ้นนะคะ เพราะว่าเท้าเขาจะถีบเข้าไปในช่องท้องของเรา คุณแม่จะรู้สึกแค่บริเวณตำแหน่งหลังที่มีการเคลื่อนไหว เคลื่อนเฉยๆ แต่ว่าดิ้นจะไม่ค่อยชัด อันนี้จะเป็นท่าปกติ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เด็กเป็นท่าก้นค่ะ เท้าเด็กเขามักจะถูกพับแบบนี้ เพราะฉะนั้นการดิ้นของเด็กอ่ะ คุณแม่จะรู้สึกไม่ค่อยชัด จะรู้สึกแค่ว่าเหมือนมีก้อนอะไร กลิ้งไปกลิ้งมา ดิ้นดิ้นดุกดุกอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือให้เห็นภาพนิดหน่อย เผื่อว่าคุณแม่ท่านไหนกำลังสงสัยว่าอ่ะแล้วเราจะสังเกตลูกดิ้นแบบไหนดี หรือตำแหน่งไหนจะเป็นตำแหน่งการดิ้นของเด็กนะคะ ก็บอกเลยว่าตำแหน่งการดิ้นของเด็กหนึ่งขึ้นกับยอดมดลูกสองขึ้นกับท่าของเด็กด้วยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการสังเกตลูกดิ้นเนี่ยถ้าในอายุครรภ์ที่ยังไม่ถึง ยี่สิบแปด สัปดาห์ ยังไม่ต้องนับ เพราะว่าเด็กดิ้นเยอะอยู่แล้ว แล้วก็ดิ้นไม่ค่อยสม่ำเสมอ เอาเป็นว่าลูกดิ้นไปเรื่อยๆอ่ะ เดี๋ยวดิ้น เดี๋ยวดิ้นเนี่ยคือปกติ แล้วในขณะเดียวกันค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่เด็กไม่ดิ้น เลยภายในครึ่งวัน อันนี้บอกเลยว่าผิดปกติแน่ๆ เพราะว่าในเด็กเด็กที่อยู่ในท้อง ส่วนใหญ่เขาไม่นอนต่อเนื่องเกินหกชั่วโมงค่ะ อันนี้คือเป็นเรื่องเรื่องจริงนะคะ อันนี้คือเรื่องจริง คือเด็กมักจะไม่ได้หลับต่อเนื่องเกินหกชั่วโมง เพราะฉะนั้นในช่วงที่เวลาที่คุณแม่ตื่นอยู่ค่ะ น้องเขาจะมีการหลับและการตื่นเป็นระยะระยะ ส่วนใหญ่ก็ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงเนี่ย เขาก็จะเริ่มมีการตื่นแล้วก็มีการขยับทีนึงนะคะ แต่ว่าถ้าในช่วงเวลาที่คุณแม่หลับไปแล้วเนี่ย คุณแม่บางท่านกังวลแล้วบอกว่าเราแล้วตอนนอนจะสังเกตลูกดิ้นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องบอกก่อนว่าการสังเกตลูกดิ้นตอนที่เรานอนหลับมันเป็นไปไม่ได้นะคะ ขอให้คุณแม่ปล่อยวางในเรื่องนี้ แล้วก็เริ่มสังเกตลูกดิ้นเมื่อเราตื่นนอนก็พอนะคะ แต่ถ้าหากสมมติว่าคุณแม่ท่านไหนบอกตอนนอนยังรู้สึกลูกดิ้นเลย คือลูกถีบจนเราแบบสะดุ้งตื่นหรือรู้สึกตัวเนี่ย อันนี้ก็คือก็เป็นปกติอะค่ะ เพราะว่าจริงๆคือกลางคืนที่เราหลับเด็กไม่ได้หลับ เด็กเขาจะมีการหลับและตื่นทุกๆประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงไปเรื่อยๆ โดยไม่ได้ขึ้นกับว่าเป็นกลางวันหรือกลางคืนนะคะ อันนี้จะเป็นเป็นพฤติกรรมของเด็กก็แล้วกันที่บอกไว้เพิ่มเติมนะคะ เผื่อสำหรับใครกำลังมีข้อสงสัยในเรื่องนี้หรือกำลังอยากรู้ก็จะได้เรียกว่าฟังไปตอนนี้เลยก็แล้วกันนะคะ ก็ยังไงค่ะในเรื่องของตำแหน่งลูกดิ้นคิดว่าคุณแม่น่าจะชัดเจนนะคะ จากภาพที่เห็นเมื่อตะกี้แล้วก็จากลักษณะของท่าทางของเด็กที่หมอให้ดูนะคะ ยังไงก็ลองเอาไปจับสังเกตตัวเองดูกันแล้วกันค่ะ